จับคู่ความร็อกคูณร้อย Retrospect x Lomosonic ในเพลงขออ ไม่มีเธอปิดท้ายโปรเจกต์ genie 100x100 เดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายจากโปรเจกต์ genie 100x100 ที่เป็นการจับคู่กันของศิลปินร้อยล้านวิว ปล่อยเพลงพิเศษออกมาให้ได้ฟังตลอดทั้งเดือนกันยายน ส่งท้ายกันด้วยความเดือดจากสองวงดนตรีร็อกคุณภาพ Retrospect และ Lomosonic ซึ่งได้นำเอาเพลงฮิตแห่งยุคของทั้งสองวงอย่างเพลง ขอ ของ Lomosonic และเพลง ไม่มีเธอ ของ Retrospect มาผสมผสานและปลดปล่อยความเจ็บปวด ตามประสาชาวร็อกออกมาเป็นเพลง ขออ ไม่มีเธอ ผ่านเนื้อหาและดีกรีความเดือดที่เข้มข้นลงตัว ทั้ง sound ดนตรีและลายกีตาร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของทั้งสองวง เพิ่มอรรถรสความล้ำและดำดิ่งสู่ห้วงอวกาศไปกับงานมิวสิกวิดีโอไซไฟที่ได้ผู้กำกับร้อยล้านวิว จีนปราดโรจนสินวิไล สร้างคุกอวกาศเหนือจินตนาการ ที่กักขังนักโทษและถูกทรมานอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เฝ้ารอวันและวันเล่าที่จะหลุดพ้นจากความเจ็บปวด แต่ก็ทำได้แค่ ขอให้วันพรุ่งนี้ไม่มีเธออีกต่อไป 9 ตัวแทนวง Retrospect ต้นไอเดียที่หยิบเอาชื่อเพลงสองเพลงมารวมกัน รวมทั้งยังแต่งร่วมกันกับบอย ฝากถึงเพลงนี้ว่า หลายคอมเมนต์บอกว่าอยากดู Lomosonic และ Retrospect เล่นด้วยกันตอนนี้มาแล้วไปฟังกันครับจัดให้เลย บอย ตัวแทนวง Lomosonic ฝากทิ้งท้ายเบาๆแต่กระแทกใจว่า ถ้าคุณยังฟังร็อก เราคือเพื่อนกัน งานนี้ถูกใจชาวร็อกที่ตั้งตารอการโคจรมาเจอกันของวงร็อกทั้งสองยุค เพราะเคมีของทั้งสองวงลงตัวสุดๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอไม่มีเธอเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Retrospect เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Lomosonic เครื่องหมายสี่เหลี่ยม genie 100x100 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจเนียคอร์ด ฟังเพลงขออ ไม่มีเธอ Retrospect x Lomosonic genie 100x100 ได้แล้วบน music streaming ได้ทุกแพลตฟอร์ม และรับชมมิวสิกวิดีโอได้ทาง YouTube ช่องจีน ติดตามข่าวสารได้ทุกโซเชียลมีเดียของ Genie Record Retrospect และ Lomosonic Lomosonic รวมตัวกันตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โดยครั้งแรกเป็นการรวมตัวเพื่อร่วมแสดงในงานประจำปีและงานปาร์ตี้ต่างๆ และได้เข้าร่วมประกวดรายการประกวดวงดนตรีภายในมหาวิทยาลัย เริ่มจากป้อมออตโต้และเอกซึ่งเรียนรุ่นเดียวกัน จนภายหลังได้ชักชวนบอยซึ่งเป็นรุ่นน้องได้มาร้องแทนป้อม ส่วนอ่ำทางวงได้ใช้บ้านอ้ำเป็นแหล่งอัดเพลง หลังจากนั้นบอยก็ได้ชวนปิติสมาชิกคนสุดท้าย ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นมาเล่นกีตาร์ในวง จนได้ทำให้เห็นแนวทางของวงที่ชัดเจนขึ้น แต่เดิม Lomosonic ใช้ชื่อเพียงสั้นๆว่าโลโม ประเภท ยี่ห้อของกล้องถ่ายรูปชนิดหนึ่ง ซึ่งชื่อนั้นถูกคิดขึ้นมาในชั่วข้ามคืนเพียงเพื่อต้องมีชื่อวง เพราะต้องการส่ง demo ให้กับค่าย Small Room ใน Heineken Fat Fest 5 ภายหลังต้องเปลี่ยนชื่อเป็น Lomosonic Lomosonic เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์